อ่าครับเราวันวันนี้เราก็มาแอบดู อ่าเจ้าป่องน้อย อ่าที่เห็นกระพือหูอยู่ตรงต้นไม้สามต้นเนี่ย คือแม่เขานะแม่เขาหลับ ในขณะที่แม่หลับ เจ้าป่องน้อยก็ออกมาเล่นตามลำพัง ใกล้ๆกับแม่ทีนี้การเล่นของเขา ก็คือเล่นสไลเดอร์นะสไลเดอร์พอดีว่าตรงนี้มันเปียกไม่มากมันก็เลยไม่ค่อยลื่น อพอไม่ค่อยลื่นเขาก็พยายาม ขุดนะขุดให้มันเป็นแอ่งเป็น ลักษณะให้พยายามเอางวงแต่งให้มัน มันลื่นอ่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนนอนแล้วก็ไถตัวลงมานะอันนี้ก็คือ ลูกช้างนะครับเพราะว่าลูกช้างอายุสองขวบเนี่ยเขาก็เล่นซนตามภาษา นะกว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาก็เราก็จะเจอลักษณะที่มันน่ารัก ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอีกเยอะนะครับ วันนี้นี่ติดตามกัน ครึ่งวันแรกไม่เจอนะ เพราะว่าเราคำนวณผิดว่าเขาจะเดินไปยังจุดที่เราให้อาหารเมื่อวาน นะก็พยายามตามเข้าไปนะก็ วันนี้ก็รถเสียไปคันหนึ่งนะครับรถคันสีขาวที่ใช้อยู่ เพลาหน้าขาดนะครับ แล้วก็น็อตคาอยู่ข้างในแปดตัวไม่รู้จะบ่งยังไงก็เลย เอากลับมาเก็บไว้ที่บ้าน ดังนั้น ถ้าเขาไปในทางที่มันค่อนข้างจะชันหรือทางลื่นทางเละเนี่ยก็คงจะติดตามไม่ได้ เพราะว่ารถของเจ้าหน้าที่ก็เป็นยางธรรมดามันไม่สามารถที่จะลุย ทางที่มันเป็นดินมันปูหรือว่าดินหล่มได้ ของแอดมินเองก็คงต้อง รอจนกว่าจะบ่งน็อตออกได้ถ้าบ่งออกไม่ได้ก็คง คงจอดยาวนะครับ ก็ ดังนั้นก็คงจะได้ดูแต่เฉพาะในจุดที่ การเดินทางที่มันไม่ลำบากมากนัก ที่รถโฟร์วินธรรมดาสามารถไปได้ก็จะ ไปเก็บภาพมาฝากกัน วันนี้หลังจากที่เราเข้าไปข้างใน ไม่เจอเราก็ย้อนกลับมาข้างนอกอีกทีมาตั้งต้นตั้งแต่จุดเมื่อคืน ที่เขาออกจากบ้าน ในในชุมชนออกมาแล้วก็มา สันนิษฐานกันใหม่ว่าเขาควรจะไปไหนก็ขับรถวนดูตามซอยต่างๆก็มาเจอ รอยร่องรอยการกินอยู่ที่ข้างสวนทุเรียนนะไปรื้อสวน รั้วของสวนทุเรียน พังออกมาหมดเลยนะ จากนั้นก็ไปสอยขนุนกองไว้ห้าลูกนะกินไปลูกหนึ่ง ก็เกลื่อน แต่การกินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกนะครับลูก อย่างเนี้ยจุดตรงเนี้ยไอ้ที่ขาวๆตรงปลาย ดอกหญ้าเนี่ยนะขาวๆอยู่ตรงโคนต้นไม้นั่นก็คือส้มโอที่เรายัดยาไปแล้วนะครับโยนไปครั้งแรกห้าลูกเนี่ยไม่กินเลย เขาเดินหนีลงมาอยู่ในห้วยข้างล่างเนี่ยเป็นห้วยนะครับ เราก็เอากองไว้ แล้วก็แอบซุ่มดูให้เจ้าหน้าที่ซุ่มดูอยู่แอดมินเอารถกลับมาเปลี่ยนที่บ้านนะ นี่ก็ความ สนุกสนานของเขาละเขาเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนพอไม่มีเพื่อนก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละแต่ถ้าเขามีเพื่อนเนี่ยมันจะสนุกกว่านี้นะครับเพราะว่าเวลาเขา บางทีเราเข้าไปดูช้างโขลงที่เขาเล่นกันก็จะมี นั่งทับกันบ้างตีหัวกันบ้างเขกกันบ้าง ชนกันบ้างมันมันจะสนุกสนานแต่นี้เขาอยู่ตัวเดียวเล่นกับแม่แม่ก็ไม่ไหวนะแม่ยืนแอบต้นไม้ต้นต้นใหญ่เนี่ย เห็นนิดๆหน่อยๆนะเห็นหูกระพืออยู่บ้าง ก็มันเป็นวิถีชีวิต ของ ช้างป่าคู่หนึ่งนะมันอาจจะไม่เหมือนกับตัวอื่นแต่บางครั้งตัวอื่นก็อาจจะยิ่งไปกว่านี้นะแต่ตัวนี้เขาก็ เป็นชีวิตของเขานะบางครั้งเราก็อยากจะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าเขาก็ให้ความร่วมมือได้ในระดับหนึ่ง สรุปว่า ส้มโอที่ยัดยาวิตามินเข้าไปวันนี้เจ้าป่องน้อยกินเกือบหมดนะแม่ได้กินนิดเดียว <laughs> พอแม่จะกินก็เจ้าป่องแย่งกินนะ ก็อย่างที่เห็นมาหลายๆวัน พอแม่จะกินอะไรเนี่ยไอ้หนูนี่จะแย่งกินซะก่อนนะนั่นก็เป็นเป็นธรรมชาติของเขานะมันมันไม่เหมือนคนหรอก แต่ก็ใกล้เคียงแหละ ก็อันนี้ก็ดูกันเพลิดเพลินนะครับเดี๋ยวก็จะ ดูในพฤติกรรมอื่นบ้างนะครับอันนี้ก็ดูเจ้าป่องน้อยนะครับ สวัสดีครับ